2ค่ะ
สอง ได้หลังก็ได้หลังครับ
สวยงาม
อ๋อถึงว่าล้ออย่างอยู่ล้อยิงนี่เอง <laughs> เยี่ยมครับ จบ5โอเค สำหรับคอร์ส A นี่ตัดนี่จะเป็นสนามหนึ่งนะฮะ นี่เป็นทีมงานนี่มาปล่อยตัวนะฮะ <laughs>
ปะกันเมินแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เป็นเกษตรกรอยู่ครับ
อย่างน่ะ
ปลูกผักอยู่แถวหนองเล็งซ้ายนะครับ <laughs> แล้วแปลง ครับออกบ้านมาตั้งแต่ตี
บอก
4:30
เดี๋ยว หนองเล็งซ้ายนี่เข้าไปทางบ้านดุหั่นแหละ
บ้านดุนะครับบ้านดุสันขวางนะกะ
บ้านหน้าอยู่หั่นนะ
ครับ
บ้านหน้าอยู่หั่นน่ะ
อ๋ออยู่บ้านสันขวางบ้านดุนะครับ
บ้านดุ
อ๋อ
จะโก้ง
ครับ
ไปพุ่นนะไปทางหนองเล็งซ้ายอยู่อะ
ครับ ครับ
แล้วก็อัน มันจะมีก็ ต้นลำไยอยู่หน้าบ้าน
อ๋ออยู่ใกล้ครัวหนองเลงซ้ายนั่นแหละ
มาถึง
มาถึง
ที่จะโก้งไปหนองเล็งซ้ายเนี่ย
อ๋อครับ กายจัดมันผมกายกวนปลูกพักแล้วท่าน แปลงสนามฟุตบอลใกล้ๆท่านนะเดี๋ยวท่านแล้วจะได้ไปเอานะครับ
เจ้า พักอย่างนะ
ผักบุ้งเนี่ยครับผักบุ้งผักถั่วฝักยาวอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวอย่าไปพัดพักไฟแดง
อันเลยเดี๋ยว
ตีดีๆเปิ่นไทย
ตีฟุตบอลตัวเองกับอัน พัดผักบุ้งกินกันโอเค เดี๋ยวเอิญมาเลยแหละนะฮะ โอ้นี่มันมีโดรนมาถ่ายทำด้วยเนาะ เนี่ยได้ยินเสียงโดรน นี่ ไหนๆละคนบินโดรนอยู่ไหนนี่อยู่เพกโอ้โห นี่
ได้ไหน
มันมีภาพมุมสูงตัวนะฮะสุดยอดนี่ครับ
แต่อีห้าไปก็นี่
โอ้โห ดูภาพมุมสูงโอ้สวยงามเลยครับ โอเคขอบคุณครับ คึกคักมากครับ กิจกรรมวูดบอลของจังหวัดเชียงรายนี่มีหลายสนามหลายชมรม จัดโอ้โห บางทีนี่หลายท่านนี่ต้องแบ่งกันไปครับ หลายชมรมนี่ต้องแบ่งกันไปเล่นกิจกรรมว่าจัดตรงกันนะฮะ ทีมาก ฮะฟักทองแตกไปสองแกนสนามนี่นะครับ อ๋อสนามปุ้นนะครับเนาะ
เดี๋ยวขึ้นใจแล้ว
โอ้
มันยิงกินกัว
ไม่ยิงนี่ต้องห่วงเปิ้นอ่ะเปิ้นดวงดีนะขนาด เก่งบกเฮงเกตอินวันนี่นะ
หมา
โอ้ลูกนี่ลายนี่จะได้ครับ
ออกหลังครับ ลายออกหลัง
โอ้นี่เจ้าของสนามหู้เลยนะออกมานี่ลูกหมด
ครับ ปูนทองเหลืองนี่มาอีปูนออกหมดครับ
จากแม่จันนะฮะ
คำนึงนี่นะ
ฮะ
คำนึง
อนงครับ
นี่นะ
มาแล้วครับ
มา
ลูกนี่ล้อลูก
แกนี่หม้อนี่
หมออันนี้หมอ
ตัวนี้กิน3กับ3กับ2อะไรกันเนี่ย
ไอ้ยา
นี่อ่ะเนาะ ผมว่าเอา3แน่นี่พวกนี้นะ
โอ้ผมมาเอา2นี่อ่ะ ผมมาเอา2นี่ โอ้ โอ้ นี่ฮะ
แห้งไปนัก
ลายนี่สนามมันแห้งมันวิ่งเร็วครับเนาะ อันนี้เกต12เกตสุดท้ายแล้วแต้มต่อได้แล้วครับนี่
44
มา44โอ้โห
44 2คน
44อันนี้กาเอากิจกาเอาต่อได้ครับเนี่ย
ถ้าจะ3
3 44บวก3กับ47เนาะ
แต่วันมันน่าตั้งนะ
ถ้า3ก็คือต้องยิงนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องมาดูครับพระอาจารย์อนงมันจะเอาแต่ไหน ต้องดูคู่ต่อสู้กันนะครับเนาะ
คู่ต่อสู้อันนี้44มาจะตีออก
เนี่ย44มันตีออกแล้ว
เอาตั้งดีกว่าเนาะ
ตั้งดีกว่า
สวย เรียกว่าไปพูดเอ้ยแต่ว่าอันออกเลย
นี่ฮะ มันเสน่ห์ของวูดบอลคือเนี่ยการวางแผนแล้วก็จังหวะที่แบบโอ้โห
มันคือตัวเนี้ย กำลังแขนจังหวะ
ขับเคี่ยวกันแล้วยิงอยู่ในก้วนเดียวกันมันจะหู้ไข่ขึ้นไข่ลงไข่ไหลนี่แบบ มันม่วนตรงที่ต้องวางแผนนี่แหละครับ
นี่ออกเลย บอก
44นี่ลุงอินถ่ายนะก็
อินผาคือ สามละ ทุกทีห้าตั้งไปต้น
3 มานี่ ต้องมาดูครับรอบนี้44ต่อกัน2คน นู่นข้างที่2มาดูครับจะ เอา2ได้ก็ เสาได้3ครับก็ยังบ่เสียหายครับ แหงมันน้อย เยี่ยมครับ คมมากลูกนี้
ผมหมักอันนี้นะ ผมหมัก
ลูกนี้คมมากไม่โดนเสาเลย นะครับ ใครเล่นก่อน อุ้ยเสา ต่อ5ต่อ6จบ6นี่ครับโอ้โห ความละเอียด 4เป็น48โอเค อ่ะ
ไปพักกินน้ำก่อน น้ำอยู่มุมครับ
เอามาดูคะแนนของกวนนี่สักหน่อยแล้วครับ นี่ครับ
เบอร์หนึ่งเท่าไหร่เบอร์หนึ่ง
กวนนี่นี่48นะฮะนี่พ่ออนงกาดทิพย์ อันดับ1อันดับ2 50 อินถา
อินถา
อันดับที่3พ่อสมชาย52แล้วก็อันดับสุดท้ายพ่อมนู53โอ้เยี่ยมมากครับ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ถ่ายภาพนิ่งให้กับสมาชิกก่อนแล้วก็เดี๋ยวพักบ่ายเอามาเจอกันครับ ว่าผลการแข่งขันจะเป็นจะได้นะเพราะว่าแข่งกัน2สนามเลยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ